อันนี้หนูตัดตรงนะ ห้ามตัดทะแยงเข้าไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้หนูเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ พี่รู้สึกว่ามันแฉะๆเหมือนแบบมันเจ็บอักเสบนิดนึง อันนี้โล่งกว่าไหม
ค่ะ
เล็บพยายามตัดตรงเนาะ ถ้ามีหนังพวกแบบว่าอย่างเงี้ยหนูต้องตัดออกหนีบออกนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเล็บเป็นแผลเป็นหนองต้องตัดแล้วก็เลี้ยงใหม่นะ
ค่ะ
ต้องเอ่อกินยาควบคู่ไปกับใส่ยาแล้วก็กั้นสำลีนะคะ ไม่ต้องกลัวหรอกของหนูแบบ เบสิกเบสิก อันนี้หนูเคยเป็นหนองใช่ไหม
เคยค่ะเคย
ถ้าถ้าเล็บเป็นหนองอะค่ะ เราต้องตัดออกเลี้ยงใหม่ เพราะว่าเล็บมันจะเป็นโพรง เห็นไหมเนี่ย แน่นมาก ถ้าหนู โอ้ โล่งไหม
ค่ะ
โล่งไหม
ค่ะ
เห็นไหม ดูเหมือนไม่มี พี่อ้ำเก็บไว้ก่อน นิดนึงนะคะลูก ไม่ต้องกลัวนะ ต้องกลัวหรอก นิดนึง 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 โล่งไหม
ค่ะ
อันนี้กดอย่างนี้หนูไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหม
ไม่
ถ้ามีพวกแข็งอย่างเงี้ยหนูต้องล้อออก มันจะเป็นอุปสรรคที่เล็บที่จะยาวออกมาโล่งไหมคะ
โล่งค่ะ
โล่งเนาะ เสร็จแล้ว